ครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้เกษตรกล้วยๆพามาดูควายงามอีกคอกหนึ่งนะครับวันนี้มาดูควายที่จะเอาเข้าประกวดในงานมันแก้วบรบือนะครับผมจะเป็นควายตัวไหนเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของฟาร์มกันนะครับผม ขออนุญาตแนะนำตัวครับสวัสดีครับโอ้หนุ่มน้อยเลยหนุ่มรอหนุ่มฟอสรอเฟี้ยวเลยนะครับขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
ครับผมครับ ครับผมชื่อพีทธีรพงษ์วงศ์อนันต์นะครับมาจากอำนาจเจริญครับวงศ์อนันต์ฟาร์มครับผม
ครับ วงอนันต์ฟาร์ม
ครับ
ชื่อน้องพีทนะครับต้องวันน้องนะครับเป็นวัยรุ่นนะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับต้องถาม
ครับ 21ครับ
21อันนี้เลี้ยงเองไหมน้องพีท
อันนี้เลี้ยงเองครับแล้วก็ที่บ้านเลี้ยงช่วยครับ
เลี้ยงเอง อ๋อที่บ้านมีกี่ตัวที่คอกมีฟาร์ม
มี10กว่าตัวครับ
10 กว่าตัวนะครับ
ครับ
ต้องถามก่อนเนาะเพราะว่าทุกวันนี้นะครับ คนเลี้ยงควายเป็นวัยรุ่นนะฮะเป็นรุ่นเด็กรุ่นใหม่นะครับที่ หันมาเป็นเกษตรกรเลี้ยงควาย อันนี้น้องพิษเรียนหนังสืออยู่ไหม
ยังเรียนอยู่ครับ
ยังเรียนอยู่แล้วที่บ้านต้องเลี้ยงมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับเลี้ยงมาก่อน
เหตุผลอะไรถึงชอบเลี้ยงควาย
ตอนแรกเจอ ไอดอลก็คือพี่บินบรบือเลยครับ
อ๋อมีไอดอลคือพี่บินบรบือเสียบินนะครับผม
ใช่ครับ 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 แล้วก็ไปเจอไอ้โชคมงคลตั้งแต่ตอนเล็กๆก็เลยชอบ
ชอบเจ้าโชคมงคลเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆครับ
ครับผม
ครับผมก็จับใส่พ่อนั้นพ่อนี้ใส่แม่นั้นแม่นี้ ปรับตรงนั้นปรับตรงนี้มา
ครับ ที่ฟาร์มจะมีเป็นพ่อพันธุ์ไหม
ยังไม่มีครับ
ก็เป็นแม่พันธุ์แม่บล็อกก็คือพัฒนาพันธุกรรมใช่ไหมครับ
เป็นแม่พันธุ์ใช่ครับ ใช่ครับ
10 ตัวที่ฟาร์ม10 กว่าตัวใช่ปะ
ใช่ครับ
เป็นตัวเมียหมดเลยส่วนมาก
ใช่ครับตัวเมียหมดเลยครับ
อ๋อ
จะเป็นรุ่นประมาณรุ่นนี้อยู่ประมาณ7ตัวครับแล้วก็มีแม่พันธุ์อยู่ประมาณ4-5ตัวครับ
มีแม่พันธุ์ที่เป็นแม่บล็อกละ4 ตัว 5 ตัว
ครับผม
อันนี้เป็น ชื่อเขาชื่ออะไรครับผม
ไอ้น้องเพิ่มทรัพย์ครับ
น้องเพิ่มทรัพย์เป็นลูกในฟาร์มไหม
ครับ ไม่ครับอันนี้นำเข้า
อ๋อ
มาจากทางพิษณุโลกครับ
ครับ
เป็น
มาจากฟาร์มไหนครับ
มาจาก เป็นเฮียเต็กตะการที่นำมาให้ครับแก
อ๋อ
ไปดูมาให้ครับก็เลยไปขอแบ่งแกมา
อ๋อ ครับ สายเลือดเขามาจากไหนอันไอ้เจ้านำโชคนะครับ
พ่อจะเป็น เจ้าเพิ่มครับเจ้าเพิ่มของ ไอ ทางพิษโลกครับ
ครับผม
แล้วก็แม่เขาแม่น้ำหอมจะเป็นสายอุทัยหมดเลยครับ
อ๋อเป็นสายอุทัยแต่เลี้ยงที่พิษณุโลกเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
น้องก็เลย มีคนดูแลดูมาให้
ใช่ครับ
ก็เลย ชอบตรงไหนของเจ้าเพิ่มทรัพย์ครับผม
จะเป็นที่ขาเลยครับ
เพิ่มทรัพย์
ขาแล้วก็หางเขายาวครับ
แข้งขาใหญ่เนาะ
ใช่ครับ ใหญ่เหมือนตัวผู้
เหมือนตัวผู้ตอนแรกพี่ก็นึกว่าตัวผู้นะครับ
ครับผมแต่เป็นตัวเมียครับตัวเมีย
เอามองเอาไปเป็นตัวเมียนะครับแข้งขาใหญ่นะครับ
ใช่ ครับ
แล้วก็หางนะกองจะ
เป็นหางยาวครับ
โทษทีครับ
หางเป็นพั่วยาวดีอ่ะ
นี่แข้งขาใหญ่แล้วเอ้าเอาว่าอีสานเนาะ
บอกอีสานก็ได้ครับบอกอีสานก็ได้ครับ
พูดได้ไหม ก็คนอีสานเนาะ
คนอีสานด้วยกันครับ
แต่ผมพี่เป็นคนเหนือเนาะขออนุญาตเว่าอีสานก่อนเพราะกระเทินนะครับ
ครับผม ครับ <laughs> ผม
คือหาง โคนหางใหญ่นะครับหางพั่วนะครับยาวนะครับงามนะครับแข้งขาใหญ่นะครับผมก็ นี่กล้องก็ได้เบิ้งดูนะครับใหญ่อีหลีนะครับ
ครับผม
น้องเพิ่มทรัพย์นี้จักเดือนครับอายุเพิ่น
ปี5 เดือนถึง6 เดือนครับ
ปี5 เดือนถึง 6เดือน
จะไป6 เดือนครับ แมน
ได้วัดสูงบ่มันนี่สูง
อยู่ 136 37ประมาณนี้ครับ
136 37แล้วนะครับจะพอฮอด140แล้วก็เป็นควายน้อยอยู่เนาะ
ครับผม ครับผมยังควายหน่อยอ่ะ
นะครับ อันนี้คือตั้งใจ เอาไว้เป็นแม่บอกใน
แมนแมนครับเอาไว้เป็นแม่บล็อก
อ๋อ ครับ
ครับผม
โอ้เป็นอ่างนี่เนาะ
ครับผม
ลึกดีเนาะครับ
แมนครับ
อ่างลึกอ่างใหญ่นะครับ
ครับผม
โอ้ มักอย่างแรกก็คือมัก ไอ้ก็หน้าเพิ่นบ่ครับเอ้ยแข้งขา
แมนครับ มักขาแข้งขาครับน่าจะบ่ค่อยสวยแต่ว่าแข้งขาใหญ่
ใหญ่ กับหางหัวเงา
แมนครับ
อ๋อแต่ความอ่างนี่บ่ได้ธรรมดาเด้
แมน
เป็นบ่
<laughs> ครับผม
ไอ้กว่าควาย10 กว่าเดือนนี่อ่างสำนีผมบ่ธรรมดาเด้
ครับผม
จะใหญ่ไปหน้าอีกหลายอยู่
แมนครับ
แม่เพิ่นใหญ่บ่ครับ
แม่เพิ่นนี่อยู่ประมาณ150กว่าๆเลยครับ
สูงนะ
สูงใหญ่
โอ้แม่เพิ่นสูงนะครับ150กว่าเลยนะครับ
แมนครับ
พ่อเพิ่นล่ะครับ
พ่อเพิ่นนี่จะอยู่ประมาณ160กว่าแหละเป็นสายกระดูกครับพ่อเพิ่นเป็น
อ๋อ
เจ้าเนื้อกับเจ้ากระดูกครับ
อ๋อ
จะบ่ค่อยสูงใหญ่ปานใดครับ
แมนโอ้ แม่เขา เป็นเจ้าเนื้อเนาะ
แมน
พ่อเพิ่นก็เจ้ากระดูก160กว่า
แมน
ก็บ่ธรรมดาเนาะครับผม
แมน
อันนี้ก็เลยมองว่าพ่อแม่เพิ่นดีแล้ว
ครับผม
เพิ่นก็ต้องส่งลูกมานี่นะ
แมน
เพราะว่า น้องเพิ่มทรัพย์นี่เพิ่งอายุ ขวบครับ
กับ6 เดือนครับ
ขวบก็6 เดือนสำนั่นล่ะ
ครับผม
แล้วมีไอ้หยังเป็นจุดเด่นที่เขาเลือกตัวนี้มาครับ
จุดเด่นก็คือเรื่องขาเพิ่นครับ
ครับ
มองตอนแรกคนอาจจะว่าเป็นตัวผู้ครับ คันบ่มองเบิ่งว่าเอ้ยตัวแม่จังซี่นะครับ
ครับครับ
มักหม่องนี้นะครับว่า มันดูมันเป็นตาย้านจังซี่ครับให้คนสนใจว่าเออเป็นหยัง ขาแข็งใหญ่จังซี่นะครับ
อ๋อเป็นจุดเด่นเป็นจุดที่น่ามองเนาะ
แม่นครับ ครับผม แล้วผมคิดว่าอนาคตมันสามารถปรับ
ครับ
คันบ่งามกับปรับงามอนาคตได้ครับสิง่ายกว่าแบบว่าขาหน่อยมาปรับเนื้ออ่อน
เนาะมันจะปรับยากอันนี้
แม่นครับ
แม่มาขาใหญ่แข้งขาใหญ่แล้วนะครับ
ครับผม
ปู่ย่าตายายเพิ่นก็ใหญ่
แม่น
สำคัญนะครับ
ครับผม
เบิ่งอกมะพร้าวก็นึกว่าควายตัวผู้
<laughs> ครับ
เนาะ เอิกมะพร้าวใหญ่ คอ หนาใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเบิ่งมันควายตัวผู้ แต่เป็นควายตัวเมียนะครับผม น่าติดตามนะครับ เจ้าเพิ่มทรัพย์นะครับผม นี่ ที่แนวที่เป็นมักเลยครับ แข้งขา เล็บกระดูกใหญ่นะครับผม นะครับ เชื่องบ่ น่าเชื่อง
ไอ้บ่ค่อยเชื่องปานใดครับ
ที่บ้านเลี้ยงปล่อยหรือว่าจังใด เลี้ยงวิธีเลี้ยงแบบไหน
จะเป็นอาทิตย์หนึ่งปล่อยสองมื้อสามมื้อ
อ๋อ
แล้วก็สินอนคอก ส่วนมากจะนอนคอกครับ
นอนคอกเนาะ
แม่น
หน้าเพิ่นสวยนะครับผม
ขนปุยดี
ครับผม วงเขาก็นะ หน้ากระบาลใหญ่เนาะ
แม่นครับ ควายกระบาลใหญ่
ต้องมาเบิ่งหน้ากระบาลใหญ่ๆ นะครับผม ขนสวย ขนสวยอีหลีครับ บอกได้ก็ที่เอามาเพิ่นแบ่งให้ปานใดครับ
ได้มา 75
70 75 เด้อ ก็คือ 750,000 บาทนะครับ มีผู้มาบอกมาขอแบ่งบ่นี่ ตั้งแต่เลี้ยงมานี่
ก็มีคนมาถามๆ นะครับ เพิ่นก็สนใจแต่ว่าบ่ทันเว้าราคา บ่ทันบอกราคา
มันทันเว้าเนาะ
เพราะว่าบ่อยากปล่อยมันปานใด
ตั้งใจว่าจะเลี้ยงไว้เอาพันธุกรรมบ่
แม่น เอาพันธุกรรมทางอุทัย ทางสายยักษ์เนี่ย
จากนี่มาอยู่กับเฮาได้กี่เดือนแล้วนะ
เอามาตอนแรก 11 เดือนครับ ก็อยู่นี่ประมาณ
11 เดือน 7 เดือน
7 เดือน
ประมาณ 7 เดือนเนาะนะครับผม
แม่น
แนวทางจากที่เฮาเป็นวัยรุ่นอยู่นี่ครับ แนวทางน้องมองจังใดว่าที่เฮาเลี้ยงควายนี่ มันเป็นจังใด
อ๋อ แนวทางในการเลี้ยงควายแม่นบ่
ครับผม
อยากพัฒนาให้มันจากควายบ้านๆ เฮาตัวน้อยๆ
ครับ
เฮาปรับปรุงไปเรื่อยให้มันใหญ่ๆ คือจั่งเขาจังซี้นะ
ครับ
เพราะว่าอนาคตอาจจะควายหลายขึ้น แต่ว่าถ้ามันใหญ่อยู่แล้ว คนก็สนใจอยู่แล้วนะครับ
ก็เขาก็ว่าอยากพัฒนาควายไทยให้เป็นควายใหญ่ๆ
แม่นครับ
ในวันหน้าเนาะ
เพราะว่าทางอำนาจก็บ่ค่อยมีควายใหญ่ปานใดครับ
อ๋อ อยากให้คนแถวบ้านเนาะ อยากมีควายใหญ่ ติดเสือกป่ะ แกะเสือกติดเสาป่ะ
แม่นครับ
นะครับผม นะครับ โอเค เอาลองหมุน เอาแดดๆ นะครับ เดินแดดๆ นะ เบิ่งให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งนะครับ
ครับผม
ควายอยู่ฮ่มกับอยู่แดดมันต่างกันเด้ พอโดนแดดนะงามเลยครับผม อันนี้แหละครับ ก็เป็นอีกแนวความคิดหนึ่งนะครับ กับคนเลี้ยงควายนะครับ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ อายุ 21 เฮียนหนังสืออยู่เนาะ
ครับ
เฮียนหนังสืออยู่นะครับ มองออกว่าแม่นพันธุกรรมของเพิ่น แนวทางการเลี้ยงนะครับ เรื่องราคาแล้วได้เบิ่งบ่
นะครับ
อนาคตเรื่องราคา เรื่องรายได้จากการเลี้ยงควายนี่ได้
บ่ทันมองทางนี้ครับ
บ่ได้มอง
แม่นครับ เพราะไอ้เลี้ยงเพราะมักก่อนครับ
อ๋อ
เลี้ยงเพราะชื่นชอบเนี่ย
มักเพราะชอบ ว่าทางบ้านก็ได้เลี้ยงมาก่อน
แม่นครับ เลี้ยงมาก่อนครับ ทางบ้านเลี้ยง
ที่บ้านเลี้ยงก่อนนั่นเป็นเลี้ยงควายสายพัฒนาหรือว่าเลี้ยงควาย
จะเป็นควายบ้านเฮาก่อนครับ เลี้ยงควายบ้านมา แล้วพอเห็นเขาว่าปรับปรุงแล้วมันดีขึ้น ก็ลองมาสายใหม่ สายพัฒนามาเบิ่งครับ ก็เลยลองมาเรื่อยๆ
อ๋อ ก็คือเฮาจะเอาแม่สายพัฒนามาพัฒนา
แม่น
ให้มาเทียบกับไอ้ที่มีอยู่ใน
แม่น
ควายบ้านๆ มันเฮานะครับ แม่น ผม นะครับ อันนี้แล้วก็เอากระเบิ่งกันเนาะ ลองดูนะฮะ ให้ แล้วมีอิหยังครับ จะบอกพี่น้องทางบ้านได้บ่ ว่าเฮ็ดหยังถึงมาเลี้ยงควายสายพัฒนา
ก็ที่เฮาฮู้กันแหละครับว่าไอ้การเลี้ยงควาย คันเฮาเลี้ยงควายบ้านๆ เฮาไปเรื่อย มันก็ได้ส่ำเก่าเรื่อยๆ ครับ มันก็บ่มีการพัฒนาไปเรื่อยๆ แต่คันเฮามาลอง
ทั้งโตและราคา
แม่นครับ
เนาะ
คันเฮาลองพ่อใหม่ๆ
ก็เป็นควาย
ลอง
ครับ
เปลี่ยนพ่อใหม่มาผสมพ่อใหญ่เก่าๆ
ครับ
ราคาก็สิอัพขึ้นไปอีกก็สิได้ลูกที่มันใหญ่ขึ้นไปอีก
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้ก็เท่าว่ามองว่าเฮาจะพัฒนาควายสายพัฒนาควายใหญ่ควายงามเนี่ยในอำนาจเจริญบ้านเฮานะครับ เรื่องราคานี่เฮาบ่ได้เบิ่ง
แม่นครับ
แต่ที่เอามานี่ก็บ่ธรรมดาเด้ ราคา
ครับผม
70 กว่าบ่
ครับผม 75
75 นะครับ เอาแต่ยังไงก็แล้วแต่เนาะ ก็คือว่าอยากพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ
แม่น
คิดว่านะครับ วันหน้าอยากจะมีพ่อบอกพ่อพันธุ์เองบ่
อยากมีอยู่ครับ แม่นครับ อยากมีเลยล่ะครับ แต่ก็รอไปเรื่อยก่อนครับ
รอตัวนี้ก่อน จะพัฒนาจากตัวนี้ไปบ่
แม่นครับ
อันนี้ถ้าว่าเป็นตัวแรกบ่ในฟาร์มในคอกเขาที่เป็นสายพัฒนาหรือว่าจัง
ตัวนี้จะเป็นตัวผม ตัวสุดท้ายหมู่ครับ เพิ่งเอามาล่าสุดตัวนี้ครับ
อ๋อ นี่เป็นตัวสุดท้ายหมู่นะครับ
ครับผม
อ๋อ ที่มีในฟาร์มนี่คือเป็นสายพัฒนาเบิดแล้ว
แม่นครับ อ๋อ พัฒนามาเบิดแล้วครับ
นะครับ มื้อหน้าเนาะ เผื่อเกษตรกล้วยๆ ได้ไปอำนาจเจริญนะครับจะขออนุญาตน้องนี่ก็
ครับ น้องพีทครับผม
น้องพีทนะครับ เข้าไปเยี่ยมฟาร์มได้บ่ครับ
ได้ครับ
ได้เนาะ ครับผม
ยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ ก็เกษตรกล้วยๆ ก็เป็นช่องน้อยๆ ช่องที่เกิดมาใหม่นะครับ ก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรที่มักควายนะครับ เลี้ยงควายสายพัฒนาเนี่ย ได้ พัฒนากันไปขึ้นไป เฮาก็ซ่อยกัน ถือว่าได้ซ่อยกันเนาะ นะ ได้พัฒนาทางเกษตร ได้พัฒนาทางควายนะครับ ให้มันดีๆ ขึ้นไป วันนี้นะครับ เกษตรกล้วยๆ เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องพีทนะครับ ขอบคุณเจ้าเองก็
น้องเพิ่มทรัพย์ครับผม
น้องเพิ่มทรัพย์นะ แล้ววันหน้าเฮาก็จะไปดูในฟาร์ม
ครับ
นะครับ
ครับ
มีตัวเด่นในฟาร์มชื่อหยัง อยากจะเกริ่นๆ ไว้บ่
จะมีลูกของบิ๊กเบิร์ดครับ เพิ่งได้เดือนหนึ่งครับ
อ๋อ ลูก
กับลูกเพชรอุดรจูเนียร์ครับผม
เพชรอุดรจูเนียร์ก็อยู่ในนั้นนะครับ
ลูกของเพชรอุดรจูเนียร์
ลูกเพิ่นนะครับ
ครับผม
เอา เดี๋ยวเฮาไปเจอกันนะครับผม วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ แล้วเจอกันนะครับผม เอ้า น้องจูงควายมาที่แจ้งๆ เดี๋ยวเฮาถ่ายรูป ขออนุญาตแนะนำตัวได้เลยนะครับผม
ครับผม ชื่อพีทนะครับ พีรพงษ์ วงศ์อนันต์ครับผม
ครับ
มาจากอำนาจเจริญครับ วงศ์อนันต์ฟาร์มครับ
วงศ์อนันต์ฟาร์ม พิกัดอยู่หม่องไหนล่ะ วงศ์อนันต์
อยู่บ้านหนองคูครับ อำเภอเสนางครับ
ครับผม
จังหวัดอำนาจเจริญ
ครับ สามารถติดต่อน้องพีทกับฟาร์มได้ในช่องทางไหนบ้างครับผม
ในเฟซบุ๊กก็พีท TRP ครับผม
พีท
แล้วก็เบอร์โทรครับ 063
ครับ
479 8580
8580 ได้ตลอดเนาะ
ได้ตลอด
ยินดีต้อนรับนะครับ
ครับ
เพื่อจะไปเที่ยวไปเบิ่งควายงามนะครับ ก็
ยินดีต้อนรับครับผม
โอเคนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันที่ฟาร์มเนาะ พอมีอีกหลายแม่หลายโตอยู่เนาะ โอเคครับน้องพีท
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ